สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย
คุยเว้านี่
พบพ้อกันคือเก่า บ่แม่น
ต้องเป็นนั่นนะ
ข่อยใหญ่กว่านี้ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปป่าเด้อพี่น้องเด้อ สิไปเลาะป่า มื้อนี้สิได้อิหยังว่าซั่น
ต้นไม้เฮาป่าก็เริ่มเขียว
มื้อนี้เฮาสิไปหาแมงแคงขาขงพี่น้อง แมงแคงที่เฮาซื้อมาจากตลาดที่เฮามาป่นมื้อนั้นแหละพี่น้อง เขาเจ้าหาแนวใดวะติ มื้อนี้เฮาก็สิพาพี่น้องไปลองเบิ่งพี่น้องเอ๋ย ติดตามไปนำกันพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาแหน่เด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ไปพี่น้องเลาะป่าอีกแล้วมื้อนี้
เลาะแถวข้างๆ นานี่ซะก่อน
เลาะให้นี่ก่อนเนาะ
เพราะว่าย่านมันหลงที่มาอยู่นี่เด้พี่น้อง แมงแคงอันนี้มันสิอยู่เป็นปุ่มพี่น้อง ตามเครือประสงค์
เป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่เนาะ
เป็นปุ่มเป็นปุ่ม ถ้าได้อะ ปุ่มใหญ่แน่นะ ปุ่มหนึ่งก็พอป่นพี่น้องเอ้ย
ต้นไม้ก็เริ่มจะเขียวนะ
นี่คือต้นจิกพี่น้อง เขียวแหละ ต้นขี้ซีนี่แหละพี่น้อง ต้นขี้ซี
บางต้นก็บ่มีเนาะ
ติดตามไปเบิ่งเนาะพี่น้อง
ช่วงนี้แหละเนาะ
บ่ทันฮอดไสพี่น้อง มาเบิ่งดอกติ้วซะก่อน
เอามาสุกพี่น้อง เอาบ่
ซากุระเมืองลาว ค้ามาก็จั่งเอา คันสิเอาก็ได้ นี่ฮะยังสิไปเลาะไกลอยู่
งามเลย
อยู่ในสวนนานี่
เก็บบักแดง
ไป ไปต่อพี่น้อง พี่น้องเอ้ย น้องน้ำเก็บขี้ตก เฮาน่ะ
อ่อยไฟ
เก็บขี้ตกไปอ่อยไฟเพิ่นว่า ตอนนี้เฮาเจอแนวที่เฮาตามหาแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮายังบ่ทันให้พี่น้องเบิ่ง
อุตส่าห์มีลีลาอีกพี่น้องเอ้ย
ให้น้องน้ำเก็บขี้ตกแล้วซะก่อน
นี่พี่น้องเอ้ย นี่ไปอ่อยไฟไปสองสามมื้อเลย
มา เข้ามาป่าก็ฮอดแล้วก็เจอเลยพี่น้อง โอ้ ดีใจแฮงอะลี
ตื่นเต้นอยู่ด้องๆ พี่น้องเอ้ย นึกว่าเพิ่นถืกเลข คือว่าถืกหวยพี่น้องเอ้ย
มันอยู่ต้นๆ เหมือนแอร์ปัจจุบันนะ
เอาแม่นบ่
เออ
เริ่มตื่นเต้นแล้ว เริ่มเก็บขี้ตกบ่อยู่แล้วบัดนี้
จุ่มนี้คันได้เบิดนั่นพอป่นมื้อแลงนี่พี่น้องเอ้ย
นั่น อันนี้ติ ไม่ข่อยแท้ถุงยางอันหนึ่ง
อันนั้นก็ได้ ขี้ตก
อ่อยไฟจ้า
ขี้ตกไงเนาะ ยางต้นไม้กุง
แม่น มันคือต้นกุง
ยางต้นกุง ไปอ่อยไฟ ไปเฮ็ดกระบองแต่เก่ายังเขียด
รอดบัดนี้
โควิดเราต้องรอดพี่น้อง
โควิดเราต้องรอดพี่น้อง
อ้าว โทนี้ไปดำจุกขุมเลย
โอ้ จะได้เครือขาดเบิด
จะเห็นบ่เนี่ยไปดำจุกขุมอยู่ นั่นๆๆ
เห็นแล้ว
ไปตามมาพี่น้อง
ตามไปพี่น้อง ตามไป
เห็นแล้ว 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 เห็นแล้วพี่น้อง จุ่มหนึ่ง
เพิ่นเต้นอยู่ดอกดอกพี่น้องเอ้ย
เห็นแมงแคงจุ่มบักใหญ่ๆ นะ นี่พี่น้อง นี่แหละสิ่งที่เราตามหา
มีอันนั้นเนาะ
ถือ ผู้ทางหน้าจุ่มหนึ่ง
ไหน
นั่น
เออสองจุ่มสองจุ่ม
จับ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 
สองจุ่มจ้ะพี่น้องสองจุ่ม
ไก่แล้วมันสิแตกบึ้นเด้อ
เอามันบุญหรือบ่ อุ้ย ตัวเทิงน่ะก็มีเหี่ยว
เออ มีตัวเทิงก็มี
ทางนี้ว่าจักมันยังแตกอยู่ค่ะเด้
เออ ไปทางหลังเด้อ
อย่าพา อย่าพา ทางนี้ก็บ่ เอาเลย เอาเลย ตัวลุ่ม ตัวลุ่ม ตัวลุ่มมัน ตัวลุ่มมันไปแล้ว ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งนั่น เฮ้ย มันไปตัวหนึ่งนั่น ไอ้มือเจ้าพี่ พี่ พี่ ทางพี่ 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 เหี่ยว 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 เด้อ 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 ป้า ฉันเห็นแล้ว ป้า อ้า ฉันเห็นแล้ว เหี่ยว ดาว ฉันเห็นแล้วนั่น
ใช่
เนี่ย ต่ำๆ นี่ก็มีนั่น
เออ
กาบๆ อยู่ พี่ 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 พี่น้อง พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า ไอ้ต่ำๆ นี่ก็มี แต่เฮาบ่เห็น แต่มันแตกตื่นเนาะ แต่มันสิไปก่อน มันอยู่ตามต้น
เจ้าเบิ่งตัวนี้
เขาเห็นแล้ว
ตัวนี้
นี่กับตัวเทิงนี่พี่น้อง ตัวเทิงนี่ก็มี เอาตัวนี้ก่อน เอางานนี้ก่อน หรือว่าเอาตามก่อน
ถือไว้ ถือไว้
ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว มีแมงแคงนั่นเอง
สิเอามันได้บ่เนี่ย มันจะบ่แตกหลุดบ่
เอาค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ เด้อ อย่าปาก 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 ตัวนี้มันสิหาย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ใจเย็น ใจเย็นๆ นะ ใจเย็น อย่าสั่นแฮง อย่าสั่นแฮง มันสิไปแล้วนั่น
ใจเย็นๆ เอาไป ไป ไป มันจะเอาไปเพพันนะ ฮะ
เอา ยัง งม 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 งมกัน งมกัน
จับเอา จับเอา จับเอา
ไปไหม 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 ไปไหม
นี่ที่สอง
นี่ที่สอง ที่สอง อ้าว บ่คิดว่าเฮาสิมาได้พี่น้องเอ้ย
ตัวไหนอยู่เนี่ย
เออ ตัวใหญ่นุ่มใหญ่อีหลี
ตัวเทิงก็บ่
ตัวเทิงก็มีอีก เอ้า
โอ้ บ่ได้นะ
อู้ ไปเบิดเร็วเหี่ยวนะเฮ้ย
มันเอาไปให้ลูก
บ่ได้ บ่ได้เป็นคนเอาเองพี่น้อง หายกันนำ แม่ อันนี้มันเหี่ยวใส่ตาเป็นหยังดุ
โอ้ย บอดไปแล้วเนาะ
นี่ไปแล้ว มันจะจับมือมันแล้วนี่
อันนี้
มันออกแม่ไปพัน
มันสิสั่น สั่นลงแน่ นี่ นี่
โอ้ย เจ้าเฮ็ดอะไรเลย
เสียดายของเด้
<laughs> เอานี่ตัวหนึ่งน้ำมือข่อย ตัวหนึ่ง
พี่น้องเอ้ย
<laughs> แล้วมันจะไปแล้ว
คิดว่าสิมาน มันขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว จับเอา
ในมือเจ้ายังมีนะให้มันไปอีก
โอ้ยใส่มันไปเลยยังไม่ใช่ลูก คิดว่าก็สิเอาจนเบิดเลย
เอาจุ่มใหญ่เอาจุ่มใหญ่ก่อน
จุ่มไหน
ตัวพี่ตัวพี่
นี่ตรงนี้ มันมีบ่ได้กองเขาก็เอาบ่ได้มันก็แตกวุ่นเด้
แม่น ข่อยสิกล้องให้เด้อใส่เด้อมันหูแล้วมันหูโตแล้วมันออกแล้วมันข่อยสิกล้องให้แล้ว
เดี๋ยวมันค่อยๆ
เด่นพี่น้องจุ่ม
ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ เสียแน่ได้แน่ก็อย่ามัน จังหวะนี้ โอ้ยทองยางกับพ่อกระเทอะ อยากจะปาคอย
รับตารับตา ตาไปเบิดบัดนี้พี่น้อง พูดพูดพูด พูดเลย
ออกเด้อ
อย่ามันอย่ามันไปน้อยก็ได้ ไปน้อยก็อย่ามัน มันก็บ่ได้แล้ว มันบินไปน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย มันก็ฮ้องคือกันเนาะ จะเอาเบิดเอาเหียนมันกับพี่นางจะบ่ได้กินอีกแล้ว ฉันมาดีใจมันถึกเลข มีแต่ต้นเบิดเอก็มีเนาะ เอามาใส่ถุงนี่ใส่ถุงไง ป้าดพอกินแล้ว พี่น้องจ้า
มันอยากจะปากเข้าตัวเลย จะออกมาไปเลย
มันออกมาแล้วนั่นปีนไปเลย อย่ามันอย่ามัน จะไปจับมันนะ ใส่ถุงเนาะ เอาไปได้ถุง มีวิธีที่ดีกว่านี้อยู่บ่ดา
ดีสุดแล้วนี่กันบ่ได้กิน นะ
ถือเอาบ่รักษาไว้ให้ดีบ่
กินเสียได้
กล่องกับบูบับอยู่พี่น้องขอโทษขออภัยนำไปหลายเด้อมือหนึ่งก็ย่านบ่ได้ แมงแคง อย่างหนึ่งก็ตื่นเต้นนะ ค่อยๆกล้องให้บ่
ไปก็ไป
ฮะ
ไปก็ไปเลยได้ออก งาก็งาแข็งๆ โอ้ยบ่ได้กิน
ไปเบิดเลย โอ้
ไปก็ไปเลย
ไปลูกชูบ่ ในเดียวนึงตัวนี้ มันแตกบุญเนาะมันอยู่สูงโพด ในหนึ่งเนาะ บ่ได้ครึ่งหนึ่งเท่ามันของมันไปฉันเนาะ ที่แมงแคง ตาพี่น้อง กัน เฮ้ย ได้เลยเด้อได้เลยเด้อจ้าไผว่าหามาฟรีๆบ่มีฟรีงานนี้ งั้นสิบินไปเฮียได้ มาคอดบัดนี้ใช้ของบัดนี้
นะ
ขอใช้ของมาได้หลายถือเลยได้นี่หลายเอ่ยแต่ประมาณ40 บาทคันขายกับพี่น้องคันเป็นเงินไทยก็ได้40 บาทพุ่นแล้วนี่คันขาย เขาขายก็ยังน้อยเดียวหนึ่ง20 บาท
ปลาโถ อันนี้จอหูมันก็มันสิตาย
เจาะไปเลย ไม่เสียดายเนาะจุ่มนะถ้าได้น้อยเดียวเนาะ มันแตกบุญไปเลย พาพี่น้องมาลุ้นระทึกอีกแล้ววะ จับแมงแคง พอแล้ว ใช่เลยใส่ของไว้ ของฮะ ซื้อของมานำพี่น้องเอ้ย ไปต่อกัน
โอ้
ยังบ่ทันกลับพี่น้องตายฮะยังเห็นอยู่ นี่เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็นจุ่มหนึ่งแต่บ่หลายปานใด จุ่ม
เรือมันไปเบิร์ดเดย์เนาะ ธนาคาร
อึ๊บ
โอ้ไปแล้วนี่
โอ้ยไป
ไปด่ามัน
อย่ามันเถอะ เดี๋ยวไว้ให้มันไป กินพี่หนา เก็บมาบ่หลาย พี่น้องจ๋า
ตามอยู่
น้องน้ำเห็นอีกแล้วพี่น้องแมงแคง เห็นบ่อย่าปากดัง นี่จ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวเขาไปใกล้มันจะแตกตื่น เอาตัวนี้ไว้ก่อน
เปิดเล่นไว้ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆก่อน มันเด็กมืดๆเนาะพี่น้อง เอามา มีของก็มีผักติ๋วนำเก็บผักติ๋วนำพี่น้องเลย จะมาเทออกกัน รวมกันก่อน ถุงก็มาแค่2 ถุง ผักติ๋วกำลังงามพี่น้องเอ้ยแกงใส่เห็ดแกงใส่ เฮาเก็บมากับเป็นหยอดขาวๆลูก เฮาเก็บมา ความงาม ผักติ๋วจ้าแกงใส่
เราก็เห็นยมหนึ่งอยู่เนาะทาง
บ่ได้เพิ่นก็ยังเห็นอีกอยู่เอาเลยเลาะขึ้นไปเทิงๆว่าบ่เห็น
มันอยู่แถวนี้แหละ
แถวแคมๆบ่เคยหาจากเทื่อกับแม่นอยู่
เคยหาจากเถื่อ หาไปหามาก่อนมันอยู่แบบนี้
อยู่แบบนี้นะพี่น้องนี่แหละขี้แมงแคง
เอา ไม่ได้ไป เอาคูณ3มาเข้ามานะ
คุณซ้ำก็ไก่โพด
ให้พี่น้องเบิ่ง
มันอยากเหลื่อมเนาะ ไป เอามาถุงหนึ่งเอาเชวเทออกเลย
โอ้มันมีผู้จับ
มันลืมบ่มาสิจับให้บ่มันสิไต่ออกมาแล้ว ใส่ถุงนี่ ให้ตกออกเลย ตัวหนึ่งนะ อย่ามัน ปล่อยมันออกไปเลย อย่ามันว่ะนี่เสียดายว่ะ ฮะ
ตัวนึงเลย
นี่แหละพี่น้องคือแมงแคง ใส่มันใกล้ๆว่ะ ดีใจปันพริกเหล็กว่ะ ไปเอามัน
ขัว ขัวกินกระแสบ
ว่ากินซื่อๆก็แซ่บบ่ต้องป่นก็แซ่บพี่น้อง อาหารป่า
เอาสิได้เด้อนี่ โอ้ย
หลับตาหลับตา นั่นไปน้ำแน่เฮ้ย มันเบิดเอาเหียนลาย ฟ้าแต่อยู่ว่ะ นี่เจ้ากรรมมันทุงมันบ่ถือเคยเนาะ ใส่นี่
กูนี่ก็ได้บักลาย โอ้ ยังอยู่ยมหนึ่งข้างหน้า
เนียน
หากก็จะได้รอๆลงเมื่อ เนี่ย
พอได้แล้วก็มันก็บ่ผิดหวัง ตอนแรกว่ามาแบบบ่มีความหวังอะไรพี่น้องเอ้ยเลาะไปลุ่มๆแรงๆคิดอยากก็อยากไป
ก็บ่ฮู้ซ้ำว่ามันอยู่ไส
แล้วคนอยู่เท่าใด
บ่ฮู้ซ้ำว่ามันอยู่ตามมันหยัง
ก็ไปขายดีเนาะ เอาไปขายบ่ดาว กินยังบ่พอ
ตั้งใจมาหา
มื้อน่ะป่นใช้น้ำจะเครื่องถ้วยบ่
มาทางนี้
ติดตามไปเบิ่งนำบ่าวดาวอีก เพิ่นเห็นอีกหยุ่มหนึ่งเพิ่นว่า สะออนผักติ้วนะเฮาน่ะ คือมีแต่หยอดงามๆแท้ว่ะดอกกระดอกลายดิ
ตัวนี้คือสูง
เห็นอีกเลย
ท้อง
ท้องหนุ่มจิ
โอ้โหที่มันอยู่ที่อะไรด่ะ ต้นเดียว
เลือกให้ดี คิดให้ดี
แล้วเรื่องหนึ่ง
จะ ให้กล้องให้แล้วแหละ
ลงมา
ไปสิกล้องให้ เอากล้องให้บ่ได้พี่น้อง
ดีแล้วแห้ง เดี๋ยวพอเย็นเย็น โอ้มันจะไปวันเลย หนุ่มหน่อยไปเบิด
จุ่มหน่อยไปเบิดเลยบ้านนี้
ตามมันเนาะ
แล้วมันก็มาจับใหม่เนาะ แต่จุ่มเดียวหนึ่งสองจุ่ม มันอยู่ในงาเดียวกันแหละมันตีงแล้วมันบินเลยแม่ง ไปถือเอา
มาหอดเทียงนาเป็นทีเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ได้หยังมานี่
โอ้ย โอ้ย เหี่ยเบิด โอ้ย ได้อีหยังแหน่พี่น้องเอ้ย ของมาจากป่าทั้งนั้นเลย ตั๊กแตนก็ได้ หมากแดงก็ได้หมากหนึ่ง มันมีอยู่ได้กี่ตัว มันเก็บออกก่อน
เทลงโลด
ตั๊กแตนพี่น้อง นี่ของมาแต่ป่า ทั้งหมดทั้งมวล เบิด เวลาส่ำใดแล้วมาเบิ่งกัน อันนี้ก็ผักกระโดนงามงามพี่น้อง ผักกระโดนป่า ผักติ้ว ตั๊กแตน แมงแคง พอได้ขั่วกินอยู่ คิดว่าสิบ่ได้เลย ใบแบบบ่มีความหวัง แต่สุดท้ายก็ไม่ผิดหวังจ้า
เฮาก็ได้ดอนเดียวพี่น้องเอ้ย ดอนเดียวแล้วก็ได้หลายตัวเติบ มันจะบิน
แจ้งงามเลยเด้อ นี่
มันสิไปแล้วนะ
เก็บเอาใบไม้ออกก่อน
ปะให้มันอยู่หั่นแหละ เพื่อเฮาบ่ได้กิน
ก็ได้อยู่ รสชาติมันก็คือแมงดา แต่กินแฮงกว่าบ่จักเนาะ เขาเอาอันนี้กินอันนี้บ่จักเนาะ ไปเฮ็ดอันพริกแมงดา พริกปนประนอม
น้ำเชื้อแมงดา เอาแต่กลิ่นมันไปซื่อๆพี่น้อง หัดให้มันเหลือหลายๆโลดสิ ให้มัน
มีแต่ใบไม้เลยนี่
ให้ลาวอยู่จัก เพราะเราได้ป่นน้อย
เฮ็ดหยัง
มันจะไปหมดแล้วพี่น้อง
กัน 20 บาท
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลา ขอบคุณคนหลายๆที่เข้ามารับชมพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง